มาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ขอกราบขออภัยครับ ในลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ณัฐพงษ์ ลาวัลย์ศิริได้กรุณาเป็นผู้แทนคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาชาววัดสุทธิธรรมารามได้กรุณากล่าวต้อนรับคณะเจ้าภาพกฐินตามแต่ท่านจะเห็นสมควร ครับกราบเรียนเชิญครับ
เทพปฏิบัติญาณสมพล หลวงตาเยื้อนที่ชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับให้ความเคารพนับถือนะครับ กราบเรียนท่านดร.สิริทัศน์ โรจนพฤกษ์นะครับท่านอาจารย์นิวัฒน์แจ้งอริยวงศ์และคณะผู้ที่มาร่วมในการทอดกฐินสามัคคี 227 วัด การจัดกฐินสามัคคีครั้งนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์หลายๆอย่างนะครับจากท่านอดีตสสกนิกานะครับ แล้วก็ท่าน อนุรุตนะครับเจริญพันธ์นะครับที่ได้อนุเคราะห์ความสะดวกทุกอย่างนะครับให้กับคณะของกองกฐินที่จะมาทอดที่จังหวัดสุรินทร์ การทอดกฐินครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่4นะครับที่เราได้มาทอดตั้งแต่ปี 2563 ผมเองอาจารย์ณัฐพงษ์ รอวันสลิดในนามของตัวแทนนะครับซึ่งก็เป็นดองกันนะครับกับท่านสสกนิกาเจริญพันธ์ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านดร.สิริทัศน์ โรจนพฤกษ์ที่เมตตา นะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ ได้นำสิ่งดีๆนะครับมาให้จังหวัดสุรินทร์อย่างมากมาย ก็ขอให้ท่านนี้นะครับสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกท่านนะครับได้ช่วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันดังๆเลยนะครับสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ครับในลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้นำตาลปัตรเพื่อมอบให้ท่านประธานในพิธีและคณะจำนวน9ท่าน ครับขอเรียนเชิญครับ ขอไปกันนะครับเป็น10ท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับได้ถวายตาลปัตรประกอบพิธีแด่ประธานพระสงฆ์และคณะนะครับอีก9ท่านได้ถวายตาลปัตรประกอบพิธีแด่พระสงฆ์ประจำที่อาสน์สงฆ์ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ เรานะครับที่ผ่านแม่นฟ้า จำผ่านแม่นฟ้า ผ่านแม่นฟ้า นะครับขอเชิญนะครับญาติโยมทุกท่านนะครับ ได้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็นะครับเชิญประจำจุดนะครับที่หน้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับเพื่อถวายนะครับตาลปัตรร่วมกันครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญด้านนี้ด้วยครับ ขอเป็นพี่น้องนะครับญาติโยมชนจากภายในพิธีก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอเชิญพี่น้องจากชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับเพิ่มเติมนะครับ เชิญเลยครับเพื่อ ประเคนนะครับประเคนตาลปัตรก่อนนะครับยังไม่ใช่ไตนะครับ เฉพาะตาลปัตรก่อนนะครับเฉพาะตาลปัตรก่อนนะครับ เมื่อเข้าประจำที่เสร็จแล้วนะครับ จึงจะขอเชิญญาติพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์นะครับของเรานะครับเข้ามาร่วมนะครับถวายนะครับประเคนตาลปัตรก่อนนะครับ เจ้าที่ดูด้วยครับ เหลือนะครับรูปใดนะครับที่ยังไม่มีนะครับ ประเคนนะครับเชิญพี่น้องของเรานะครับชาวจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมด้วยครับ ประเคนแล้วถวายนะครับแล้วก็กลับนะครับประจำที่นะครับ ครับขอกราบขอบคุณครับ เราจะได้ประกอบพิธีในลำดับต่อไปนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ เจ้าที่ครับทุกท่านนะครับช่วยกันดูเดินดูด้วยนะครับ ว่าครบทุกท่านนะครับ ทุกรูปหรือยังครับก็ขอประจำที่เดิมนะครับ แถวหลังนะครับดูด้วยนะครับ ยังมีนะครับ พระสงฆ์นะครับแถวด้านหลังด้าน ดูด้านหลังให้ด้วยครับ ครบไหมครับสัญญาณเลยครับของเรานะครับที่มาร่วมนะครับตรงนี้นะครับเกณฑ์ถวายตาลปัตรก่อน
สัมมาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาสห ปัญจศีลานิยาจศีลานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
ครับ ครบทุกรูปยังครับ
ยังเหลือเลย ฮะ อ๋อ
เชิญเข้ามาเลยนะครับ
ขยับมาขยับมาใคร
เชิญเลยครับ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินครับ
พร้อมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับ ร่วมกันถวายผ้ากฐิน นะครับครั้งสำคัญในปีนี้ทั้งหมด 227 วัดนะครับ ขอให้ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังคสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิกันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัทรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ขอจงกรานกฐิน
ขอจงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ผู้ทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีวางผ้ากฐินที่พานแว่นฟ้าและยกประเคนพระสงฆ์รูปที่สองครับและขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนะครับ หลังจากถวายผ้ากฐินแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับกลับมานั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลยนะครับ ผ้ากฐินมานะครับ ขอรับชั้นอยู่นะครับแล้วเดินไปเป็นแถวนะครับหลังจากท่านถวายแล้วก็เดินออกด้านขวามือเลยนะครับเดินตรงไปเลยครับ โดยไม่ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเข้าถวายผ้ากฐินครับ สุรินทร์เจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีผ้ากฐินขอเรียนเชิญตั้งแถวด้านซ้ายมือนะครับ เข้าทางด้านซ้ายมือและออกด้านขวามือนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ออกด้านนี้เลยนะครับออกด้านนี้เลย เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ซึ่งในวันนี้มีท่าน พุทธศาสนิกชนที่ได้บูชาผ้ากฐินเพื่อร่วมถวายณวัดสุทธิธรรมารามตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เป็นจำนวนมากท่านนั่งที่เก้าอี้รับรองก่อนก็ได้นะครับหลังจากที่แถวสั้นลงก็ขอเรียนเชิญท่านลุกมาต่อแถวได้เลยนะครับได้เข้าถวายพระเดชพระคุณพระเทพวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานจาโรท่านประธานสงฆ์ทุกท่านนะครับที่ได้บูชาผ้ากฐินในวันนี้ครับ ซึ่งท่านที่มีพระไตรก็ขอให้ท่านนั่งรอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าแถวสั้นลงแล้วท่านค่อยออกมานะครับ เพื่อความ รวดเร็วในการถวายนะครับขออนุญาต เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับยืนถวายเลยนะครับท่าน ซึ่งคุณแม่บางท่านนั้นอาจจะนั่งไม่สะดวก ก็ขอเรียนเชิญยืนถวายเพื่อความรวดเร็วในการถวายผ้าไตรนะครับ ขอให้ท่านย่อตัวลงเข้าถวายเลยนะครับไม่ต้องนั่งลงเพราะว่าการเข้าถวายโดยการนั่งนั้นอาจจะลุกลำบากหน่อยนะครับและทำให้การถวายผ้าไตรนั้นช้าลงเพื่อความรวดเร็ว จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าถวายด้วยวิธีการย่อถวายนะครับ ซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรญาณโสพล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโร กำลัง รอถวายรับการถวายพระไตรจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับและท่านรักษาการ เจ้าอาวาสวัดบุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติซึ่งพระเดชพระคุณพระราชวรคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโร ท่านได้ละสรีระสังขารเมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2566 ลงนะครับจึงได้ รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดบุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติโดยกำหนดประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระราชวรคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และเจ้าอาวาสวัดบุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 9 นะครับวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 จึงขอประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับและจะเข้าร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณพระราชวรคุณโดยทั่วกันนะครับ โดยกำหนดประกอบพิธีณ เมรุชั่วคราวนะครับศาลาบำเพ็ญกุศลอตุโลสำราญนิเวศตำบลแสวงธรรม อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ เพื่อความสะดวกในการเข้าถวายพระไตรนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าถวายด้วยวิธีการยืนถวายนะครับ ท่านย่อตัวลงนิดเดียวนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการถวายพระไตรครับ ขอเรียนเชิญท่านไม่ต้องนั่งนะครับ ท่านยืนถวายย่อตัวลงเพื่อถวาย วันนี้ท่านผู้มีเกียรติเข้าคิวเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลาฐานาจาโร ท่าน มีความสุขนะครับในวันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนถวายนะครับ ท่านอนุญาตแล้ว ให้ทุกท่านได้ยืนถวายเพื่อความรวดเร็ว ในการถวายพระไตร ซึ่งในวันนี้ พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนานั้นได้บูชาพระไตร เพื่อมาร่วมในพิธี ทอดถวายกฐินสามัคคี ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าถวายด้วยวิธีการยืนถวายเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ซึ่งในวันนี้ท่านดร.สิริพัฒน์ โรจนพฤกษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคอมลิงก์จำกัด ประธานผู้ก่อตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทย 14 แห่ง 9 จังหวัดภาคอีสาน ท่านให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีทอดถวายกฐินสามัคคีณวัดสุทธิธรรมาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ ร่วมกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ซึ่งอยู่ขณะนี้นั้นกำลังเข้าถวายพระไตรแด่พระเดชพระคุณพระเทพวชิรญาณโสภณ โดยขอเรียนเชิญทุกท่านครับยืนถวายเลยนะครับท่านไม่ต้องนั่งนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการถวายพระไตร เพียงท่านย่อตัวลงแล้วก็ถวายได้เลยครับ สำหรับท่านที่มีพระไตรเรียนเชิญนะครับ น่าจะท่านสุดท้ายแล้วท่านคุณครูทั้งสองท่าน
ครับกราบเรียนเชิญนะครับสาธุชนนะครับที่ถวายพระไตรแล้วประจำนะครับในที่นะครับเพื่อพิธีในลำดับต่อไปนะครับ ครับผม ในลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ถวายยอดปัจจัยเป็นค่าสถานที่จัดงานทอดกฐินบำรุงวัดสุทธิธรรมารามแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรญาณโสภณเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ดานิโก ภันเต อิทังสะปริวารังกตินาดุสังสังฆสกตินาทาราระมะกะเลเอวังอุปเนนะดุเสนะกตินาทาโร
ธรรมพันเต สะอัฏฐาราอัตตังโหติกตินังติหิวุตังภควตานะสังโฆวะคโนวะกตินังอัฏฐารติสังฆสัจจคณสัจจสามัคคียาภุกราเสวะอัฏฐาราสังฆสัพพิคณส
ครับ